สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เรากลับมาพบกันกับคลิปนี้ สรรหาเรื่องมาคุย ในวันนี้เราสรรหาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว นะณปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับนะการท่องเที่ยวจะเดินหน้าต่ออย่างไรจะ work ไม่ work นะเดี๋ยวเราได้มาพูดคุยกันสัมภาษณ์กันกับทางนายกสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว ในวันนี้ผมเรียนเชิญนะครับอาจารย์สว่างทองไพที่จะมาพูดคุยกันสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับพี่เปียกครับสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทาง YouTube Channel ของพี่เปียกด้วยนะครับ
แหมฟังเสียงอาจารย์เหนื่อยๆนะเนี่ย
<laughs> นิดหนึ่งฮะนิดหนึ่งครับพี่ไม่ถึงกับเหนื่อยฮะพี่
งานงานคงจะเยอะนะฮะตรงนี้
เออ ดีฮะสนุกพอสมควรเนี่ย
แล้วเป็นไงฮะเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยเราปีนี้เป็นไงบ้างครับอาจารย์
ก็คงต้องเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กนะมันเป็นคือบางอย่างเราต้องยอมรับความจริงอะในเรื่องของของเหตุการณ์แล้วก็สถานการณ์ในปัจจุบันของประเทศไทยเราด้วยนะครับ คือจริงๆแล้วโดยรวมๆเนี่ยถ้าพูดถึงในภาพลักษณ์นะครับ
อืม ครับ
เอ่อเราก็มีต่างชาติเนี่ยมาไลฟ์มานำเสนอเมืองไทยมี ยูทูบเบอร์พวกอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆพยายามโปรโมทเมืองไทยในแง่ของความเป็นเมืองปลอดภัยเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวความมีน้ำใจต่างๆเหล่านี้
ครับ
เอ่อเยอะแยะไปหมดเลย นะครับ เอ่อแต่ในมุมของคนไทยส่วนหนึ่งเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดี
อืม
นะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้ ความไม่มีเสถียรภาพทางด้านการเมืองของประเทศเนี่ยนะครับ
อื
แล้วก็เรื่องของอัตรากำลังการซื้อของคน
ม
พฤติกรรมการซื้อของคน นะครับทุน ทุนในการที่จะลงทุนต่อ เรียกว่าสายป่านนะครับพี่แล้วก็ในเรื่องของการฟื้นกิจการหลังจากโควิดมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
อืม
มันก็มีปัญหาในเรื่องของทุนจีนหรือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในเมืองไทย
โอ้ขณะนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะ
อ่าอันนี้อันนี้เป็นประเด็นใหญ่เลยครับถึงบอกว่าการจัดอีเวนต์น่ะยังไม่เท่ากับการมาจัดระเบียบพวกนี้หรอกครับผมว่าจัดระเบียบพวกนี้ให้ดีก่อนอีเวนต์น่ะมันตามหลังมาก็ได้
อืม
นะครับฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าคนส่วนหนึ่งเนี่ย <coughs> ก็จะ เอ่อเขาเรียกอะไรไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยกันเท่าไหร่แล้วก็พฤติกรรมการเดินทางก็เปลี่ยนไป
ครับ
ส่วนสมาคมเราเองเนี่ย <coughs> เราพยายามมุ่งเน้นให้คนเที่ยวในประเทศ นะครับเราพาสมาชิกเราเที่ยวในประเทศนะครับแล้วก็ไปในที่ที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยไปนะครับอย่างเช่นไหว้พระสิบรัชกาลอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมครับครับ
บางคนยังไหว้ไม่ครบเลย นะครับ
อืม
บางคนนี่ตลอดชีวิตยังไม่ไหว้ไม่ครบสิบรัชกาลทั้งที่ว่าอยู่ในเมืองไทยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร นะครับแล้วก็มีการท่องเที่ยวที่เราพยายามส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว
อืม
ชุมชนคือก็พยายามให้เกิดการกระจายรายได้นะครับ อันเนี้ยมันก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำมาทั้งปี
ครับ
แล้วก็ได้รับการตอบรับค่อนข้างดีมากนะครับสำหรับเราส่วนใหญ่สมาชิกเราจะเป็นสูงอายุฮะ
อื
<laughs> เป็นสูงอายุ
ม
เราก็ได้มีมีความเรียกอะไรความรู้สึกมีความสุขที่ได้พาผู้สูงอายุได้เที่ยวด้วย นะครับฉะนั้นก็เลยอย่างสูงอายุบางคนเป็นข้าราชการบำนาญเนี่ยก็จะมีกำลังในการซื้อ กำลังในการจ่ายแล้วสมาคมเองเราไม่ได้ไปเก็บสมาชิกแพงนะให้เราลงทะเบียน ในราคาที่เหมาะสมไม่ต้องสูงเพื่อให้เขาเอาไปจ่ายในชุมชน
อืม
แต่ทางสมาคมก็จะไปดูแลในเรื่องอาหารที่พักให้อำนวยความสะดวกสิ่งเหล่านี้ให้โดยที่เขาไม่ต้องไปหา แล้วก็เดินทางไปกันเอง
ครับ
ได้กระแสตอบรับดีครับพี่โดยเฉพาะปีนี้ทั้งปีเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าในสถานการณ์การท่องเที่ยวโดยรวมๆแล้วเนี่ย เรา เราต้องยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่ามันมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดหรอกนะครับมันไม่ได้เติบโต ถึงขนาดจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากมายขนาดนั้นบางที รัฐ คาดหวังสามสิบล้านคน อะไรอย่างเนี้ยมันมันอาจจะไม่ถึงอ่ะแต่มันเป็นตัวเลขที่หมุนเวียนเข้าออกซึ่งเป็นคนนักท่องเที่ยวคนเดิมนั่นแหละ ก็มีแล้วก็มานับรวมมี
แล้วทีนี้มุมมุมมอง
อันเนี้ยมันก็ทำให้ตัวเลขมันสูง
มุมมองของอาจารย์เนี่ยคิดว่า ในในปีหกแปดเนี่ยนะครับนะมันจะมีการพัฒนาเรื่องของการท่องเที่ยว นะคิดว่าการเมืองมันน่าจะ นิ่งหรือเปล่าเรายังไม่ไม่ทราบนะ แต่เรื่องของนโยบายเนี่ยของอาจารย์เนี่ยของสมาคมเนี่ย
คือถ้าถาม อืม
จะมีการขยับเขยื้อนกันยังไงฮะ
อ๋ออันนี้แน่นอนครับคืออันนี้เราชัดเจนในเรื่องของแนวทางรัฐจะยังไงเนี่ยเรายังไม่รู้แต่เรากำลังเน้นว่าให้คนไทยเที่ยวไทย
ครับ
พยายามให้สมาชิกเที่ยวในเมืองไทยเป็นหลักไว้ก่อน
อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการเที่ยวในเมืองไทยไว้ก่อนเนี่ยเราเราคงไม่ไปมองถึงแต่สมาคมไม่ได้ทำแค่เมืองไทยนะเรากำลังมองเรื่องของต่างชาติที่เข้ามาด้วย โดยเฉพาะในปีหกเจ็ดที่จะจบเนี่ยแล้วก็หกแปดกำลังจะเข้าเนี่ย ผมถ้าถามว่าสถานการณ์การท่องเที่ยวข้างหน้าหกแปดจะดีขึ้นไหมผมผมยังมองว่าการท่องเที่ยวยังทรงๆตราบใดที่เรายังไม่สามารถที่จะทำให้พวกศูนย์เหรียญเหล่านี้มันมันหลุดไปจากระบบได้เนี่ย
อืม ครับ
นะครับมันก็จะกลายเป็นแบบทรงทรงแล้วก็ทรุดอย่างเดียวมันมีอยู่แค่นี้ครับ
อื
ทีนี้ถามว่าถ้าถามว่าการทำให้คนไทยเที่ยวเมืองไทยได้มันจะได้ประโยชน์ไหมมันได้แต่คนไทยเรามักจะ
ม
ก็เรียกอะไร เออเที่ยวเมืองนอกกัน เออเที่ยวเมืองนอก
อืม
เที่ยวลาวเที่ยวโน่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปแต่แต่คนไทยเที่ยวไทยเนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังมีกระแสเที่ยวไทยอยู่พอสมควรแต่รัฐบาลก็พยายามปั่นนะนะให้เกิดกระแสส่วนสมาคมเองเราก็ยังยึดแนวทางเดิมครับคือส่งเสริมให้คนไทยเที่ยวในเมืองไทย แล้วก็เราก็มีแผนที่จะพาคนไทยไปเที่ยวในช่วงฤดูกาลต่างๆเนี่ยอย่างน้อยก็ถัวเฉลี่ยเดือนละสามครั้ง
ครับ
นะครับอาจจะเรียกว่าเรามีสามโปรแกรมที่จะพาเขาไปเที่ยวแหละเพื่ออะไรเพื่อให้มันเกิดการ movement ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ ปีหน้าเรามีแน่นอนครับแล้วก็มีงานใหญ่งานหนึ่งที่สำคัญมากก็คือวันที่สี่กันยายนเนี่ยที่เราจะทำเนี่ย คือนอกเหนือจากการท่องเที่ยวเนี่ยเรายังมาทำหน้าที่ในบทบาทของของสื่อที่จะสะท้อนให้กับรัฐบาลคือเราจัดโครงการเป็นการลงขันเสวนาประชุมทางวิชาการเรื่องทุนจีนรุกไทยทั้งท่องเที่ยวและสัมเนี่ย
โอ้สำคัญมากเลย
ในวันที่สี่กันยาเนี่ยครับ
อืม
ที่โรงแรมคิงพาร์คเนี่ย
ครับ
เป็นการลงขันนะไม่ต้องเราไม่ได้มีมีทุนคือทุกคนมาลงทะเบียนสามร้อย สามร้อยเป็นค่าอาหารค่าโน่นนี่นั่นกันแล้วก็ได้รับความกรุณาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ในส่วนของการบริการแล้วก็สมาชิกวุฒิสภา รวมแล้วประมาณเจ็ดท่านเนี่ยท่านจะลงมารับฟังแล้วก็มาแลกเปลี่ยนหาช่องทางหาทางออกร่วมกัน
ก็ก็คือว่า
แล้วอะไรที่เป็นกฎหมายแล้วก็ว่ากันไป
ในช่วงนี้คือทางด้านของสมาชิกนี่แล้วก็ช่วยกันขับเคลื่อนเลยฮะ
โอนปกติเลยครับพี่เราก็กับเพื่อนปกติเลยครับปกติแล้วก็พยายามจะทำให้กิจกรรมมีความโดดเด่นในแต่ละพื้นที่อย่างเช่นทุเรียนอย่างเงี้ยเรา
อืม
เรา <clears throat> ไม่ต้องทำบุฟเฟ่ต์ปีหน้าเราจะทำอย่างนี้เลยครับคือใครมาร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยรับไปเลยคนละลูกนะ
อืม
อืมแล้วบางจังหวัดเนี่ยคนไปเที่ยวน้อยเราพยายามจะส่งเสริมให้คนในชุมชนเนี่ยสร้างการสร้างแหล่งท่องเที่ยวด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปพึ่งรัฐ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องไปไม่ต้องไป set up หมายถึงต้องไปแต่งตัวรอรับมันไม่ต้องให้มันเป็นการท่องเที่ยวตามวิถีปกติ ถ้าคุณจะมาต้อนรับก็เป็นเรื่องเวลาก็ว่ากันอีกทีนึงแต่วิถีชีวิตเนี่ยไปวันไหนก็เที่ยวได้อย่างเงี้ยชุมชนเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นนะ
อืม อืม แล้วก็
มันไม่ใช่แบบไปทีนึงก็ต้องแต่งตัวรอกันทีนึงเลย
ครับ
จัดแล้ว มันทำให้งบประมาณไปเปลืองอยู่กับเรื่องชุดเรื่องกิจกรรมและเวลาของชาวบ้านอีกอะ ใช่ไหม
แล้วไอ้เรื่องของความหนักใจในเรื่องของการดำเนินกิจกรรมภายในสมาชิกเนี่ย มีปัญหาอะไรหรือเปล่าอาจารย์
ไม่มีนะของเราไม่ค่อยมี เรากลับมีจะมีสมาชิกสนใจสมัครเรามากขึ้นนะนี่คือกระแสเลยคือเราเห็นจากการการที่คนคือการตั้งสมาคมแล้วมีคนอยากสมัครเนี่ยมันก็ไม่ง่ายใช่ไหม
อืม อืม ครับ
บางคนก็ต้องไปควานหากันแต่ของเรานี่คือทุกคนโทรมาถามว่าสมัครสมาชิกคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้อะไรบ้างซึ่งของเราเนี่ยพยายามเน้นตลอด
อืม
คือสมาชิกประเภทเดียวเลยคือตลอดชีพ คือ เนื่องจากว่าคนสมัครสมาชิกของสมาคมเราเนี่ยได้สองสถานะ สถานะหนึ่งคือสถานะสมาชิกสถานะสองก็คือสถานะสถานะของการเป็นสื่อในสังกัดของสมาคม ฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องมีสมาชิกประเภทเดียวเพื่อง่ายแก่การตรวจสอบ
ครับ
แต่ตอบรับดีครับดีมากครับสมาชิกไม่มีปัญหาครับและความร่วมมือดี
อืม
ยกตัวอย่างที่จะไปกันยายนเนี่ยวันที่เจ็ดแปดเนี่ยงาน ลมปล่อยปูที่หัวหินเนี่ยก็ร้อยเจ็ดสิบเกือบร้อยห้าสิบคนนะครับ
ก็ก็ก็คือช่วงนี้มันช่วงกลางปีนะอาจารย์
สมาชิกก็สมัครมาเลย
โครงการต่างๆนี่มันก็จะเห็นผลในช่วงของปลายปีด้วยฮะ
เออคำว่าเห็นผลหมายถึงยังไงครับพี่หมายถึง
สำลิดผลในการที่เราทำแต่ละโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ย
อ๋อมันสำเร็จไหมอย่างเงี้ยเหรอฮะหรือยังไง
ครับ ครับ
ถ้าถ้าเราเราถามหาความสำเร็จมันต้องถามว่าตัวชี้วัดความสำเร็จมันคืออะไรผมผมมองว่าสมาคมไม่ได้วัดความสำเร็จ ตรงที่ ตรงที่มีคนเข้ามานะแต่ความสำเร็จของเราคือเราสามารถทำให้คนรู้
อืม
แหล่งท่องเที่ยวและส่งเสริมให้คนอยากเที่ยวในประเทศมากขึ้นเราก็ดูจากการที่สมาชิกเข้าร่วมมากขึ้น แล้วก็สนใจกิจกรรมมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จโดย โดยมันเรียกว่ามันจะเป็น timing ของมันอ่ะ
ครับ
บางโครงการเนี่ยเขาอาจจะเคยไปมาแล้วเขาอาจจะอยากไม่อยากไปอย่างเงี้ยมันก็ยังยังไม่สามารถวัดได้แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยสมาคมจัดกิจกรรมแล้วสมาชิกสนใจมากขึ้นไหมอันนี้สนใจมากขึ้น แล้วก็เรามีกิจกรรมให้เขาเลือกมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องแพงก็สามารถไปเที่ยวเมืองไทยได้นั้นเราก็ยึดเอาแนวคิดนี้แหละมาเป็นตัวดึงให้คนไปเที่ยวในประเทศ
อืม
นี่คือความสำเร็จครับพี่นี่คือความสำเร็จที่เราวัดได้ครับวัดได้
อืม ถือว่าได้นะตรงนี้นะครับนะ
ครับวัดได้ใช่ครับ
แล้วในใน ส่วนสมาชิกตอนนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ประมาณห้าพันกว่าคนครับพี่
โอ้ไม่ใช่น้อยเลยนะ
ไม่น้อยครับไม่น้อยครับ
เออสมาคมอื่นยังยังจัดหาไม่ได้เลย
มีทั้งตลอดชีพ ทั้ง <laughs> ของเรามีทั้งสองประเภทครับทั้งรายปีและตลอดชีพตลอดชีพเราก็มีอยู่ประมาณห้าหกร้อยคนนะครับ
อืม
ก็ถือว่าเยอะครับตลอดชีพฮะ
โอ้เห่าบางคนเยอะเยอะแล้วนะครับเนี่ย
เยอะครับเยอะครับเยอะครับ
โอ้โหแล้วสมาชิกรายปีอะไรอีกนะ
เยอะอยู่ รายปีซึ่งรายปีเราแค่ต่อเป็นปีๆไปแต่บางคนแต่ระยะหลังเราจะไม่ค่อยรับรายปีแล้วครับพี่เนื่องจากอย่างที่เหตุผลที่บอกอะคือ เราต้องการที่จะรักษาสถานภาพของคนเป็นสมาชิกก็คือเดี๋ยวบางทีไปโน่นนี่นั่นไปอ้างตัวเป็นสื่ออย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็ป้องกันไม่ให้ ไม่ให้เอาชื่อเราไปแอบอ้างแล้วที่สำคัญก็คือสมาคมมันมีเสื้อกั๊ก เสื้อกั๊กที่คุณอยากใส่ที่เป็นเสื้อสื่อนะฮะ
ขายสื่อครับครับ
อันนี้เราให้เราให้ใส่เฉพาะคนที่มีสถานะเป็นสมาชิกตลอดชีพเท่านั้น
เป็นสมาชิก ครับ
แต่แต่ต้องเป็นตลอดชีพนะรายปีไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาครบปีคุณออกไปแล้วเนี่ยมันเราตามประวัติยาก
อืม ครับครับ นะก็คือ
นะครับ
สมาคมนี้เข้มแข็งนะต้องบอกว่าเข้มแข็งเลย
ก็ถือว่าเข้มแข็งอยู่ครับพี่มองณ
ก็เพราะว่า
วันนี้นะ
ครับ
ประมาณห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถือว่าเราเติบโตได้ค่อนข้างเร็ววันนี้ก็ต้องขอบคุณพันธมิตรอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นะครับขอบคุณ ท่องเที่ยวและกีฬาขอบคุณท่องเที่ยวชุมชนหลายๆแห่ง นะครับโดยเฉพาะทททนี่ถือว่าเป็นภาคีหลักที่ที่ต้องขอบคุณในตลอดปีที่ผ่านมาเลยนะครับ
อ๋อตอนนี้เราเราก็ร่วมกับ
ก็เคียงข้างสมาคมมาโดยตลอด
ร่วมกับภาครัฐตอนนี้เข้ามาช่วยกันใช่ไหม
ด้วยครับด้วยครับด้วยครับอันนี้เราเรามีพันธมิตรมีภาคีของภาคภาคราชการเข้ามาช่วยโดยเฉพาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ต้องขอบคุณผอ.ในทุกๆจังหวัดเลยนะครับ
อื มเอาละครับนะแหมเดี๋ยวท่านก็มีภารกิจเยอะด้วยนะ วันวันนี้ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับนะเราก็
<laughs> แม่
อยากจะกระตุ้นเรื่องของสภาพเศรษฐกิจแต่ว่ามันเป็นปัจจัยหลายอย่างนะบางทีมันก็เดินหน้าต่อไปลำบากเหลือเกินมันก็ต้องค่อยๆทำกัน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ต้อง
แต่เราก็ต้องบอกว่าอยากอยากให้คนไทยได้เที่ยวเมืองไทยนะฝากบอกแฟนรายการของพี่เปี๊ยกด้วยว่าขอให้
ครับ
เราเที่ยวเมืองไทยเลยครับรายได้ก็อยู่ที่บ้านเรานี่แหละนะครับมันไม่ไม่ได้ไปไหนหรอก
อืม อืม
เมืองไทยอยู่ได้ส่วนเรื่องของปัญหาทุนต่างชาติอะไรต่างๆก็คนที่ก็มีหน้าที่ที่จะคอยช่วยกันสะท้อนเดี๋ยวเราก็จะขยับขับเคลื่อนสมาคมก็จะทำหน้าที่นี้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ก็หวังว่านะครับนะ <coughs> ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ นะสถานะการท่องเที่ยวมันน่าจะมีการขยับตัวที่ดีขึ้นนะอาจารย์
อวยพร
โอ้ยบอล โอ้ยบอล
อวยพรนะต้องบอกว่าคาดหวังอย่างนั้นเนี่ย
ครับได้ได้ อาจารย์ช่วยฝาก
วันนี้ต้องขอบคุณพี่เปียกมากครับ
ฝากส่งท้ายหน่อยฝากทิ้งท้ายหน่อยครับ
ก็วันนี้ต้องขอบคุณทางรายการในช่อง YouTube Channel แล้วก็ที่ติดตามรายการของพี่เปียกนะครับที่ดูอยู่ในในวันนี้หรือฟังอยู่นะครับก็อยากเชิญชวนนะครับนอกจากติดตามในช่องนี้แล้วเนี่ยก็เชิญชวนทุกคนเที่ยวเมืองไทยครับแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาและอะไรที่ร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีเราเห็นนักท่องเที่ยวอะไรที่ช่วยได้เราก็ต้องช่วยกันนะครับ ก็หวังว่าภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเราจะดีขึ้นแล้วก็ส่วนเรื่องนโยบายรัฐก็ต้องปล่อยเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเขา วันนี้ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพี่ที่ได้ให้โอกาสได้มาพูดคุยในรายการนะครับ
อืม ครับก็ต้องขอบคุณครับนะท่านนายกสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวมากนะครับ นะท่านอาจารย์สว่างทองไพนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ นะครับนะเราก็ได้ เรียกว่าพูดคุยกันสัมภาษณ์กันนะกับอาจารย์สว่าง ทองไพ นะท่านก็เรียกว่ามีการขับเคลื่อน นะทางสมาคม นะสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยว โอ้ตอนนี้สมาชิกเนี่ยนะครับนะ มีจำนวนมากเลยนะครับ ถึงแม้ว่าสภาพโดยรวมของการท่องเที่ยวของเรามันอาจจะ สะดุดบ้าง แต่ผมเชื่อนะครับนะอีก สองสาม ปีข้างหน้า นะถ้า ภาครัฐเนี่ยนะครับนะมีความเข้มแข็งมากขึ้น นะทิศทางเรื่องของการท่องเที่ยวมันน่าจะขยับไปในทาง ที่ดีขึ้นนะครับ นะและนี่คือสรรหาเรื่องมาคุย นะครับเราพบกันทางช่อง Yossares Channel นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังขอขอบคุณฮะอาจารย์สว่างทองไพ นายกสมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวขอขอบคุณมากนะครับแล้วก็ขอ ขอบคุณสำหรับ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ